ผู้ใหญ่สมพร ท่านผู้ใหญ่ วานิชนะครับ ครับแล้วก็พี่น้องสายบุญทุกๆสายนะครับโดยเฉพาะพี่น้องสายบุญ ที่เป็นสายยูทูบเบอร์และก็ FC ของยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ในนามของโรงเรียนบ้านสรศรีครับก็คงต้องขอขอบพระคุณครับทุกๆกลุ่มสายบุญนะครับที่ รวบรวมจตุปัจจัยนะครับใช้คำว่าจตุปัจจัยได้ไหมครับท่านผู้อำนวยการครับ ที่รวบรวมปัจจัยในเรื่องของการที่จะ ร่วมนะครับสร้างคุณภาพการศึกษาให้กับลูกๆหลานๆชาวบ้านของ เรานะครับให้กับเด็กนักเรียนหมู่บ้านสรศรีของเราครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ ท้ายสุดนะครับทางคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านสรศรีทุกคนนะครับโดยตัวผมเนี่ยนะครับ ก็ขอนะครับ ให้คำสัญญาว่าเราจะใช้เงินนะครับที่ได้รับการบริจาคมาเนี่ยทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนของเราให้คุ้มค่าเงินที่ท่านร่วมบริจาคมาได้มากที่สุดขอบพระคุณครับ
โอเคท่าน ประธานกรรมการศึกษาพบปะกับพี่น้องนะครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับทาง ท่านผอ.กุลนิตนะครับอดีตนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศรีนะครับที่ท่านได้มาพัฒนาซึ่งรู้สึกว่า ดีขึ้นมาพอสมควรนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็ได้ร่วม แรงร่วมใจกันนะครับทำบุญนะครับประทานข้าวเปลือกแล้วก็ ผ้าป่าการศึกษานะครับโรงเรียนบ้านสุรศรีก็รู้สึกว่าได้ รับความร่วมมือนะครับจากศิษย์เก่าหรือว่าผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่มาร่วมนะครับบริจาคร่วมกันนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนสุรศรีนั้นก็ขาด อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับขาด ทุนทรัพย์นะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียน เล็กขนาดเล็กนะครับเพราะว่าก็ เงินอุดหนุนอะไรต่างๆก็มีน้อยนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่พี่น้องได้ให้ความร่วมมือนะครับทุกภาคส่วน นะครับที่เข้ามาร่วมมือก็ รู้สึกว่าคงได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ ฝากกับทางท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่เข้ามา การบริหารอย่างต่างๆนะครับให้ ลูกหลานได้ อยู่ดีนะครับได้เรียนดีอะไรต่างๆนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่พี่น้องไม่ว่าทาง ต่างจังหวัดหรือทาง หลายที่นะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนนะครับก็ทาง FC ต่างๆนะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุน ต้อง ส่วนตัวผมนั้นเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสุรศรีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องที่ได้เข้ามาสนับสนุนนะครับทุกท่านนะครับก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ นึกคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่นใส่แว่น เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
ครับก็ขอ สวัสดีนะครับ ท่านผอ.ท่าน ผู้นำชุมชนและก็พี่น้องชาวบ้านสุรศรี นะครับผมเองนะครับในนามของทีม ลุงพลป้าแตน นะครับและยูทูบเบอร์นะครับพร้อมด้วย FC นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทางคณะกรรมการ พวกเราเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราเองเป็นเพียงสื่อที่จะนำเสนอนะครับให้พี่น้อง FC นะครับได้ร่วมนะครับทำบุญกับทางโรงเรียนนะครับเป็น ส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมนะครับและผลักดัน นะครับให้ งานที่ทางผู้นำชุมชนทางผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนบ้านสรศรีตั้งใจไว้นะครับให้ประสบผลสำเร็จให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับแจ้งที่จะโอนเงินเข้ามานะครับจากสหรัฐอเมริกา นะครับอีก 5,000 กว่าบาทนะครับแจ้งมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับคุณดวงใจ นะครับเคยร่วมทำบุญที่ วัดดอนสวรรค์นะครับเคยทำป้ายวันนี้ก็คือแจ้งทำมานะครับหวังว่าคงจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะช่วยกัน นะครับก็พวกเราเองนะครับก็เป็นสื่อเล็กๆนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆที่ พอที่จะทำอะไรช่วยได้ เราก็จะช่วยนะครับต้องขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่นะครับวันนี้ ที่มองเห็นความสำคัญ กลุ่มเล็กๆของพวกเรานะครับให้เราเป็น สะพานบุญนะครับ ได้ช่วยกับกลุ่มเด็กๆนะครับเมื่อวานที่แจ้งไปก็คือมีคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวนะครับเดี๋ยวผมเองอีก2วันนะครับคาดว่าคอมพิวเตอร์มาถึงจะเข้ามามอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ปัจจัย เงินต่างๆถ้ามีเข้ามานะครับก็จะเข้ามามอบต้องฝากไปถึง FC ทั่วโลกที่ไลฟ์สดกันอยู่นะครับใครอยากร่วมบุญอยากช่วยเหลือโรงเรียนบ้านสดศรีนะครับเพื่อให้ผู้อำนวยการนะครับที่ตั้งใจไว้เพื่อจะพัฒนาที่นี่ นะครับให้ประสบผลสำเร็จตามความตั้งใจนะครับของชุมชนของผู้อำนวยการ
นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องชาวบ้านสรศรีนะครับที่ร่วมมือร่วมแรงกัน นะครับให้ความสามัคคีจริงๆแล้วหายากมากนะครับความร่วมมือแบบนี้นะครับ ที่มีพร้อมเพรียงกันนะครับแม้แต่การที่เอาข้าวมารวมกันแบบนี้ นะครับรวมแล้วเป็นเงินไม่ใช่น้อยเหมือนกัน นะครับผมเอง นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญคณะทีมงานพวกเรานะครับยูทูบเบอร์ วันนี้อาจจะมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่นะครับมาด้วยใจจริงๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
พระคุณกราบพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ เรียนท่านประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสรศรีแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ ทั้งสองหมู่แล้วก็ท่านผู้ใจบุญที่มาดูแลลูกหลานชาวบ้านสรศรีที่เคารพทุกท่านนะครับตลอดจน พี่น้องวันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศ การดูแลลูกหลานของพวกเรานะครับสิ่งที่ผมประทับใจก็คือ พวกเราได้เห็นความสำคัญอนาคตของลูกหลาน ที่ด้อยโอกาสนะวันนี้ได้เติมเต็มในหลายๆส่วนท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ข้างผมนี้ก็ได้ยินแล้วว่าท่านจะดูแลลูกหลานช่วยพวกเราตามความสามารถผมขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมในนามผู้นำหมู่บ้าน บ้านสรศรีนะครับเนาะขอขอบคุณคณะทีมผ้าป่าไม่ว่าจะเป็นสายของคุณพ่อกิ่งแก้วแม่อรชรโกตบิน คุณแม่เสียอินสิงห์และก็ทีมยูทูบเบอร์คุณพ่ออนุวัฒน์จันลอยและลุงพลป้าแตนที่ให้ความอนุเคราะห์กับหมู่บ้านสรศรีด้วยดีเสมอมาทุกครั้งที่มีงาน จะได้ความอนุเคราะห์จากคุณพ่อครับ ผมพูดเสมอว่า ผมรักพ่อเหมือนพ่อจริงๆครับ และขอขอบคุณคุณพ่อที่ให้ความเกื้อหนุนลูกชายคนนี้ ด้วยดีเสมอมา ถ้าร้านหลวงปู่มีงานไม่ต้องมีหนังสือเชิญผมไปแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ความสนับสนุน หมู่บ้านของเราและก็โรงเรียนบ้านสรศรีครั้งนี้ครับขอบคุณจากใจจริงขอบคุณมากๆครับ
ก็เป็นความปิติยินดีนะคะ ขอบคุณสายบุญทุกสายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณทีมผู้นำนะคะ ค่ะ ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
กลุ่มเล็กๆของ